ตื้อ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 โอ้ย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 นี่คัดไซส์แตงโมโดยไม่ต้องใช้ตาชั่งครับวันนี้ผมมาเจอเทพมาเจอเซียนครับตื้อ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  เข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีว่าคุณดูจากจังหวัดอะไรแล้วบอกว่าพี่โตโต้เซียนไหมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์นะครับว่ามือที่เปรียบเสมือนเป็นตาชั่งเนี่ยเบอร์เนี้ยมันเบอร์อะไรถ้าเบอร์เล็กไปทางซ้ายเบอร์ใหญ่ไปทางขวา อาชีพทึ่งครับรับจ้างลงแตงโมครับแนะนำตัวครับพี่โตโต้
สวัสดีครับ โตโต้เทพเจ้าแตงโมครับ
โอ้โห นี่เรามาดูกันนะครับว่ารถหนึ่งคันเนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามือเขาแม่นจริงไหมเดี๋ยวเรามาชั่งโชว์เลยแล้วดูว่าลูกนี้กิโลนะดูว่าพี่โตโต้ทำได้ป่ะอ่ะลองดูพี่โตโต้ลองดูลูกนี้เท่าไหร่ครับ
ลูกนี้ แตงมันบางทีมันหนักเบาไม่เท่ากัน
อ่ะลูกนี้เท่าไหร่ คิดว่า
ประมาณสองโล
สองโล
สองโลสามฮะ
สองโลสามเอาแล้วพี่โตโต้ เอานะพี่โตโต้นะ หูยเป็นไง โอ้โหยตบมือเขาหน่อยสิครับ ร้านเจ๊หมวยครับ ร้านเจ๊หมวยเนี่ยปกติเนี่ยกิโลนี่เอาทิ้งไปเลยใช่ไหม ใช่ไหมเขาเอากิโลทิ้งไปเลยนะเพราะว่าพี่ตีนวลเนี่ยเขาต้องนั่งแบบระวังเลยเอาหมดแล้ว นั่งยังไงให้แตกไม่แตก
เราต้องนั่งแบบทำตัวให้เบาอ่ะอย่านั่งตัว
นั่งทำตัวให้เบามันนั่งยากมากนะ อันนี้คือคนที่ยากนะเขาต้องฝึกแล้วทำตัวให้เบา
เจ็ดสิบโล
ฮะ แล้วเราต้องนั่งให้เหลือกี่กิโลครับ
เรือประมาณสามสิบโล
อ๋อ
ต้องเราต้องทำตัวให้เบาที่สุดอ่ะพยายามจะให้แต่เขาสั่น
เราอย่าไปคิดอะไรมาก
ใช่
ทำตัวให้เบาคือทำสิ่งใดอย่าไปคิดมากทำด้วยความรักความสุขตัวเบาเองจากน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลนั่งยังไงให้เหลือสามสิบกิโลเอาเลยครับโชว์ครับ
เราต้องนั่งยองๆอย่างนี้เราใช่จะให้เขานี้ไปโดนแตงเขาเยอะ
นั่งยองๆอ่านอย่าให้ไปโดนเยอะ
จะต้องเจาะอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อต้องเจาะแตงเอามีดเจาะแตงก่อนเลย
เราต้องเอาลูกออกมาลูกหนึ่งค่ะเดี๋ยวเขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อออกมาลูก
เขามานั่งได้
นี่เทคนิคนะครับเราต้องเจาะแตงเราก็นึกว่าเจาะคือเอาออกหนึ่งลูกปุ๊บคุณดูลีลา ร้านเจ๊ชัดแตงโม
จะทำนะคะแตงโมมีทุกไซส์เลยค่ะคุณพี่ค่ะโทรมาได้ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สี่ ห้า สอง แปด เจ็ดโทรได้ทุกเวลารับหมดค่ะถ้าเขาจะลงกันมาเป็นสิบปีแล้วเขาจะเซียนและแตงเรามาเนี่ยเขาจะคัดไซส์เป๊ะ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 เสมอเลย
ถ้าเราเครื่องมาชั่งช้ากว่า
ช้ากว่าช้ากว่าอย่างเงี้ยเขาทำกันมานานแล้วเขาจะค่อนข้างแม่นอย่างเงี้ยมันจะผิดกันประมาณขีดหนึ่งไม่เกินนั้นมันจะผิดกันไม่เยอะค่ะก็เป็น
คือมือเขาอะ ชั่งเนี่ยโดยมือเนี่ยไม่เกินขีดหนึ่ง
ใช่ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้นคนคัดเขาจะค่อนข้างเป๊ะพี่เขา
เป๊ะเลย
แตงโมถ้าเป็นแตงกอล์ฟจะมีประมาณหกเบอร์ค่ะอันนี้จะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวแต่งก๊อปก๊อปคืออะไรครับ
อ่าแตงจะมีทั้งหมดสี่ไซส์โดยประมาณนะคะ
สีไฟครับ
จะมาจะมีใหญ่มีแตงกลางแตงเล็กแล้วก็แตงก๊อฟ
แตงกลางแตงเล็ก แตงกอฟคืนนี้แน่เลยอ่ะ
อันอันนี้จะเป็นแตงก๊อฟทั้งหมดค่ะอันนี้จะเป็นแตงก๊อฟทั้งหมด
เอาคุณคุณร้านคุณหลุยจะขายแตงกอฟคือ
ใช่ใช่ ก๊อฟเล็กเป็นส่วนมาก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราจะมีพี่น้องที่ขายเป็นแตงใหญ่อ่าล้วนไม่แย่งกันไม่แย่งกันจะมีพี่น้องที่ขายแตงใหญ่แตงกลางแตงเล็กแตงก๊อฟเราก็จะขายแต่ละอย่างแล้วแต่ลูกค้ากันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แย่งซีนกัน เอา อ่า ขายเหมือนกันแต่ว่าไม่แย่งลูกค้ากัน
เหมือนกันแต่คนละไซส์กันใช่
ถ้าอยากจะเอาแตงก๊อฟ
แตงก๊อฟมาร้านเจ๊ชัดซอยสิบสามได้เลย
เราจะได้แตงก๊อฟถึงกี่
ไซส์ประมาณสองโลถึงสามโล
หนึ่งสอง กี่เบอร์อะครับอย่างเงี้ย
ประมาณหกเบอร์ค่ะมันจะมีสองโลเป็นต้นไปจนถึงประมาณไม่เกินสามโล
มี
นี่
<laughs> หลายท่าครับ
ไหลท่าไต่ไหมไต่ไหมไต่ไหมไต่นี่ นี่ตื้อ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 แล้วเราถ่ายแป๊บเดียวหมดรถแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ลูกสุดยอดฝีมือจริงๆทั้งทีมนะครับ ชื่อทีมว่าโตโต้ไม่ต้องพูด ปรึ๊บปรึ๊บนี่จำชื่อเอาไว้โตโต้ไม่ต้องพูด จับเวลาให้ผมทีหนึ่งนะครับหนึ่งนาทีพี่โตโต้ทำได้กี่ลูกครับเป็นอาชีพที่ผมว่าสุดยอดมากรับจ้างลงแตงโม มันคือการศิลปะที่สอดประสานจริงๆ ฝีมือจริงๆเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับใกล้ละ เราใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยแป๊บเดียวนะครับนี่นี่มีหลอกนะครับไม่รู้หลอกใครนะครับนะดูนะดูนะดูดูปุ๊บปุ๊บมีหลอกหลังดูแล้วก็ดูปุ๊บมีหลอกหลังไม่รู้หลอกใครนะครับจังหวะที่รับมาปึ้งเนี้ย เรายังงงอยู่เลยอะ รับแล้วต้องโยนไปซ้ายหรือขวาดีแต่พอมันถึงมือปึ้มเขาต้องรู้แล้วว่า มันกี่กิโล
ครับ
แล้วก็เลือกที่จะไปทาง ซ้ายหรือขวา
ครับ เพื่อ
แต่ถ้าเลือก
เพื่อไปทางมือเขา
ถ้าเลือกหัวใจเลือกทางนี้ทางเดียว นะครับอ่ะสมมุติลงมาอย่างเงี้ยผมมีสองลูกถ้าไซส์เล็ก พี่ชูซ้ายนะไซส์ใหญ่ชูขวานะ
ครับ
โอเค อันนี้คือไซส์อะไรไซส์เล็ก
ซ้ายเล็กครับ
อ่ะนี่ครับ
ชูขวา
เห็นไหมจังหวะที่เขา แม้ว่าเขาจะรับมือไหนเขาต้อง ถ้ามันใหญ่ปุ๊บเขาจะต้องเอาไว้ที่มือขวา
ครับบางทีก็ซ้ายก็เปี้ยงไปขวามั่ง
ถูกต้องไหม
เพราะว่าเพื่อนจะรอรับอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ไม่ได้แปลว่าต้องไปทางขวานะสมมติ
ใช่
แต่ถ้ามันมาพร้อมกันเร็วๆเขาก็มันมาพร้อมกันสองลูกเงี้ย
ครับ
เขาก็รับสองลูกนะมันใกล้ใกล้ๆกันอ่ะหนึ่งสองสามเงี้ยปึ๊บปึ๊บ คราวเนี้ย มันขวาถูกแล้ว
ครับ
ถูกใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเหวี่ยงไปทางโน้นอันนี้ก็เหวี่ยงไปทางนี้
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถูกลักษณะนี้ก็ต้องไฟไปทางนี้ สมมติว่า
อ่า
เบอร์เล็กอยู่ทางขวาก็ต้อง
ไขว้
ไฟไปให้เขา
นี่คือที่มาของการที่ว่าทำไมเขาต้องไขว้มือแต่ว่ามันจะมีที่มาของการ
ใช่ครับ
ปูไต้
อันนั้นเป็น skill เฉยๆครับ
หนึ่งสองสาม อันนี้คือหนึ่ง
พี่ต้องโยนมาแรงๆเลยครับ
ชัดๆนะ โยนแรง
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยเปี้ยงมาเลยครับ
ๆแรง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 พอไหมอย่างนี้พอไหม
พอครับ
เอาจริงมันต้องแรงขนาดไหน
จริงครับยิ่งแรงยิ่งดี
เหรอไม่เอาอะ
ครับ
แรงแรงเลยใช่ไหม
แรงแบบพอประมาณครับ
อ่าหนึ่งแรงนะครับหนึ่งสองสาม อ๋อถ้านะครับหนึ่งสองสาม เนี่ย
มันจะมันจะมีแรงเหวี่ยงไงครับ
จังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ยคุณรู้ไหมทำเพื่ออะไร สมมติไซส์เนี้ยปึ๊บหมุนเนี่ย ให้น้ำหนักในแตงโมมันหายลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับไหมฮะก็ทำเพลิดเพลินไปด้วยครับ
เพลิดเพลิน
ให้หายเหนื่อยครับ
เวลาเราโอ้โหชอบทำเพลิดเพลินให้ให้หายเหนื่อย ทำด้วยความรักความรักก็ปรากฏรูปในผลงานทำอะไรถ้าเราทำด้วยความแบบโอ้โหมันเหนื่อยใจมันท้อ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ไม่รู้จะหมดวันอะทำไปโอ้ย แตงโมโอ้ยโอ้ย สาม ทำครึ่งชั่วโมงเหมือนทำเป็นปีแต่พี่โตโต้เนี่ยทำครึ่งชั่วโมงเหมือนไม่กี่นาทีเพราะทำอะไรทำด้วยความสุขอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอเราเริ่มทำอย่างเงี้ยพอห้าปีอย่างเงี้ยเวลาร้านเขาเขาจะเลือกทีมเนี่ยคือเขาโทรมาหรือไม่ครับ
ใช่ครับเขาจะมีหัวหน้าทีมแล้วเขาก็จะโทรมาเรียก
ความสุขของพี่โตโต้คืออะไรครับ
คือการได้ทำงานที่ที่รักที่ชอบอะครับ
โห มันเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วแบบเรียบง่ายมากแต่มันจริงนะคือเขายิ้มตลอดเวลาทำก็ทำด้วยความรัก
ครับ
ทำก็ทำด้วยความสุขไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรไม่ว่าคุณทำสิ่งใด
ใช่
ทำด้วยความรัก
ใช่ครับ
ก็มีความสุข ทำด้วยความสุข เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวินาทีของเราก็ มีความสุข
ครับ
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอยู่กับแตงโมไปคิดเรื่องอื่นเนี่ย
ก็
นอกจากงานมันไม่ดีมันก็
ครับ
พังนะ ผมชอบคนที่ทำอะไรทำด้วยความสุขทำด้วยความรักทำด้วยความเพียรทำด้วยจิตจดจ่อทำด้วยการแก้ไขคุณมีสี่สิ่งนี้คุณสัตว์ชื่อ่
ชื น <laughs> ติดตามช่อง
ชื่อว่า
โตโต้เทพเจ้าแตงโมครับ
นี่คนนี้ก็ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ทุกคนเลยเนี่ยพี่ เอฟ ซี หมดทุกคนเลย
มา
นี่
อ่าถ้าต้องการซื้อแตงโมปลีกและส่งนะคะ จะมีร้านเจ๊ชัดซอยสิบสามที่ตลาดไทยนะคะ มีทั้งปลีกและส่งมีทุกไซส์ค่ะ โทรมาถามได้นะคะ จะมีเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สี่ ห้า สอง แปด เจ็ด ส่วนใครที่ต้องการเป็นคันสามารถโทรมาได้นะคะ มีเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก เก้า สี่ หนึ่ง หก นะคะ ก็คือหนูว่าคือขายหน้าร้านด้วย แล้วก็ส่งเป็นคันด้วย ทั่วประเทศไทยค่ะ ส่งหมดเลย ก็จะมีพี่เปียกเป็นคนขับรถแตงไปส่งตามจุดต่างๆนะคะ
นี
เขาจะมีทีมงานของเขา
่ ร้านเจ๊หมวยมีเขา
ใช่รับเป็นโลขายเป็นลูก
งงเลย
<laughs> แต่แต่ว่า
คือคือคือเรารับมาเป็นกิโลนะ
ใช่แต่เราต้องมาเคลียร์เราต้องมาหาร หารเฉลี่ยน้ำหนักแล้วเราต้องมาเฉลี่ยเคลียร์เป็นลูก
รับเป็นโลขายเป็นลูกนี่ความรู้ใหม่ของผมเลยนะ ซื้อมาเนี่ยเราเหมากิโลมาเอามาคัดเป็นไซส์แล้วก็ขายเป็นลูก
ใช่ใช่ครับ ใช่แต่ว่า ครับแต่ทางไร่เขาก็ คิดเป็นราคา เป็นราคาเล็กกลางใหญ่สามไซส์มาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่สามเบอร์
แล้วมันมีสีเขียวแบบลายๆแบบนี้กับสีเขียวแบบนู้นมันคือคนละสายพันธุ์เหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้มัน
มันอันนั้นพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็น Time Up ครับ
คืออะไรครับ
Time Up ก็จะเป็นเนื้อแดงเหมือนกัน
เนื้อแดง
เนื้อดำเนื้อแน่น
อะไรเนื้อดำเนื้อดำยังไงครับ
ไม่เปลือกมันเปลือกไม่ใช่เปลือกมันจะเป็นสีดำ
เปลือกมันจะสีเขียวเข้มกว่า อ๋อ
เนื้อมันจะแน่นกว่า เจ๊หมวยครับ
เบอร์โทรบอกไปเลยพี่
ศูนย์เก้าสี่หนึ่งหกห้าสี่สองห้าสี่ครับ
อ่า
ชื่อหมูครับ
อ่ะแล้วเขาไม่เอากล้องของเขาเองเหรอ
มามาถ่ายรูปนะครับแต่ว่าใช้กล้องผมแล้วจะได้รูปยังไง
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เอ้ยเล่นกล้องเป็นด้วย
ยิ้มเลยยิ้มหวานเลย
ขอบคุณนะครับขอให้ขายดีนะครับ อ่าแน่ที่ขายอะไรแตงโมเหมือนกัน
แฟนคลับ นี่นี่ขอก่อนหน่อยนะ
ลงแตง ลี ผมมองผมมองแล้วผมรู้นี่คนลาดลีเพราะว่าคนลาดลีหน้าตาดีอ่ะ ครับดีครับ ขายอะไรขายอะไรที่ไหน ตรงไหนร้านตรงไหนอะ
อยู่ตรงตึกพาณิชย์ครับ
มะพร้าวคือไงเป็นลูกๆเงี้ยเหรอ
ผม เอฟ ซี เลย
เดี๋ยว ไหนดูดูครับดูสดๆอ๋อทำทำที่ร้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคุณได้ทำไมนี่
ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ร่ำ ขอให้รวยเงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ
ขอบคุณครับส่งความสดชื่นจากปทุมครับขอให้ทุกคนสดชื่น